ใครอยากให้ผมเล่น mod Five Nights Funkin' อะไรบอกผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้นะครับ นี่ มีหลาย mod เลย ขอมาได้เลย mod อะไรก็ได้ เดี๋ยวลองเล่น mod อคติก่อน วันนี้จะมาทำคลิป Five Nights Funkin' EP 2 ไม่รู้จะเล่นอะไรดีอะ เพื่อนขอ Sans มา เออ ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนเป็นบ๊อบใช่ไหม จำได้อยู่ บ๊อบ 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 ชื่อบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบ นายบ๊อบ BOB OB อ่ะ บ๊อบ นี่ บ๊อบ เพื่อนบอกเกมมันแหลก เราไม่ต้องเล่นแบบ เล่นโหมดสุดท้ายเลยแหละ โหมดสุดท้ายเลย มา บ๊อบไปละ ตั้งกล้องดีๆ ก่อน จะไม่ต้องเล่นเต็มกล้องแหละ เดี๋ยวตาย เนี่ย ฟังเสียงอันไพเราะ ฟรีเพลย์ ดูก่อน พร้อม เต็มพร้อม แหลก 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 มา ทุกคนพร้อม ปรืด เอาไม่มา อ้าว แหลก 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 เอา แหลกแล้วตายเลยเหรอ เอา แพ้เฉยเลย แหลกแล้วตายเลย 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 โอ้โห แหลก แหลกเกิน อ้าว โอ้โห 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 โคตรโหดเลย เราจะเอาอย่างนี้ได้ งั้นเปลี่ยนเป็น mod ทิกกี้แทนแล้วกัน ไปตาม เต็มกล้อง ชอบเล่นนะ สนุกดี เด้ ดีดีสบายดีดี วันนี้คลิปจะยาวกว่า EP 1 หน่อยนะ คลิปจะยาวกว่า EP 1 มานิดนึง เพราะว่า EP 1 มันแบบ เสียงดัง เสียงดัง โห ปรับไว้ตั้ง 100 เลยเหรอ แค่นี้พอ ดังเกิน ดูดังเกิน เอาเฟส 1 เลยแหละ ดูจะผ่านไหม ไหนล่ะ อันนี้ ไป เสร็จ เจอข่าว เตรียมพร้อมละ เตรียมพร้อมละ ใส่ไปนิดนึง คลิปยาวกว่า EP 1 มานิดนึง เฮียตั้งแต่ในวิดีโอด้า ปีปุ๊บปั๊บ ปีปุ๊บปั๊บ อุมจิคลาว คลาว อุมจิคลาว คลาว อีโตมาโก้ เงอะเงอะเงอะ อะโอ อะโอ ไอ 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 ปับ บอกเลยว่ากดจริงนะ เออ กดไป โอ้โห โอ้โห คุกกี้ คุกกี้ เอา ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงในโทรศัพท์ ถ่ายคลิปได้เสียง นึกว่าจบแล้ว ขออภัย ตายดีไหม ไม่ทันละ กดไม่ทันละ กดพลาดได้ไงเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนมอดก่อน เปลี่ยนมอด เปลี่ยนมอด อันนี้คลิปยาวหน่อย เอาชาบีไปถ้าใครดี ชาบี ชาบี งั้นเอาชาบีธรรมดาแล้วกัน เห็นเพื่อนกดได้ในติ๊กต็อก เห็นเพื่อนเล่นได้ในติ๊กต็อก มาลองบ้าง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ยาวกว่า EP 1 เพราะ EP 1 ความจำมันเต็ม ความจำมันเต็มมันก็เลยแบบไม่ได้อะ ความจำมันเต็มอะ อ๋อ ความจำมันเต็มมันก็เลยมาช้านิดนึง เอาโหมดสุดท้ายเลย เอาสุดท้ายเลย มา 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 ขยับหน่อย ผมนิดนึง เห็นหน้า